น้าป้าเนาะ 85 70 70 76 นะฮะ
ถ้ากูยกบ้านให้คนอื่นไปอยู่นั่นแหละกูคงไม่ได้มา
ถ้าใครคนอื่น
ถ้ากูไม่ได้ยกให้ใครเลยกูก็คงต้องมาอยู่
ยกให้ลูกชายอะไรอย่างเงี้ย ไม่ต้องยกให้ใครหรอกติดแต่ว่า นาทีปล่อยเช้า ให้น้าจัดการเก็บค่าเช่า ส่งให้น้ากิน อนาคตไม่แน่ไม่นอน
กินของเสร็จเขาก็เลือกกิน
ไม่ได้